เมื่อแม่ค้าไม่ว่างเราก็ต้องตำกินเองค่ะ เริ่มต้นนะคะ พริกกระเทียมต้องมาค่ะ แล้วอย่าลืมพริกแห้งด้วยนะคะตำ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 ไปโอ้ทุกคนค่ะได้ feel แม่ค้าขายส้มตำมาก จากนั้นมะละกอต้องมาแต่รู้สึกว่าไม่พอนะคะ ต้องมาขูดเส้นมะละกอเองนะจ๊ะทุกคน ช่วยทางร้านขูดไปอีกหมดลูกนี้ก็คือช่วยเขาขูดจนหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเองก็แบ่งเอาไปใช้ค่ะทุกคนค่ะ อ่ะได้ที่ได้ทางแล้วได้จำนวนที่พึงพอใจแล้วโอเค ไปเริ่มกันเลยจ้ามะเขือเทศต้องมานะคะ ใส่พอกรุบกริบพอได้รสชาติความเปรี้ยวจากมะเขือเทศเล็กน้อย ตามด้วยมะเขือค่ะทุกคนมะเขือลายเนี่ยชอบมากนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ วันนี้จะตำอารมณ์แบบตำโคราชนะคะลาวผสมไทยแซ่บวสันทองจะโขลกโขลกโขลกให้เข้ากัน ใส่เครื่องปรุงรสหน่อย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บใส่นิดนึงปลายช้อนนะคะผงชูรสเราไม่ใส่ค่ะทุกคนค่ะ น้ำปลาเหยาะเหยาะลงไป เอาเพราะว่าได้รสชาติความเค็มอ่ะตามด้วยเส้นมะละกอลงไปลงไปลงไปเลยจ้า เส้นมะละกอนี้ก็แล้วแต่สไตล์ใครนะบางคนจะสับบางคนจะเฉาะบางคนจะขูดก็แล้วแต่นะคะ ตามนั้นก็หยะเหยาะเหยาะเลยพี่น้องนะฮะตำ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 สนุกมากทุกคนค่ะดิฉันไม่ได้ตำส้มตำมานานมากนะคะ ได้แรงบันดาลใจเลยว่าต่อไปฉันทำกินเองน้ำปลาร้านิดนึงเขาต้มมาแล้วนะจ๊ะใส่ลงไป2กระบวยเล็กๆ ตามด้วย ถั่วลิสงคั่วโรยลงไปจ้าแล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็โขลกโขลกโขลกให้ทุกอย่างเข้ากันให้มันแหลกนะคะ ให้มันได้นัวถึงที่ถึงรสถึงชาติ เบิ่งท่าซะก่อนโอ้โหพอเปิดร้านได้อยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เป็นไงบ้างมาดูหน้าตาและสีสันนิดนึงเห็นไหม มันตำแบบโคราชนะคะไทยผสมลาว ชิมสิคะ
ไฟสั่นเล็กหน่อยเอามาต้มเจียว
อร่อย
ตำเองก็ว่าแซ่บแล้ววะ แซ่บข่อยเฮ็ดเองได้นี่ แซ่บอีหลี แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บ เออจังว่าแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บว่าตำกินเองก็ต้องแซ่บแล้ววะ
ใดๆก็คือมันได้ความสุขนะในการทำคือได้ทำกินเองตามสไตล์ตามรสชาติตามสีสันที่เราชอบไงชอบอะไรก็ใส่ไม่ชอบอะไรก็อย่าใส่แค่นั้นแหละทุกคนสุดท้ายฉันทำส้มตำออกมาเสร็จสรรพสมบูรณ์เรียบร้อยเอาไปรับประทานพร้อมเสิร์ฟได้แล้วจ้าร้านนี้น่ารักมากเลยแม่ค้าให้อนุญาตให้เราตำเองด้วยนะคะร้านนี้เขาขายข้าวมันไก่แล้วก็ขายส้มตำคู่กันไปด้วยแล้วข้าวมันไก่กับส้มตำเนี่ยกินเข้ากันมากชื่อร้านข้าวมันไก่มุกดาพิกัดอยู่หน้าโรงพยาบาลประชารักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะทุกคนอย่าลืมแวะเวียนมาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องข้าวมันไก่มุกดาค่ะแม่ค้าน่ารักใจดีด้วย